วันนี้คุณแม่โทรมาหาครูจุลนะคะ ถามครูจุลว่าจะส่งน้องเรียนเข้าโรงเรียนอินเตอร์ดีไหมครูจุลตอบคุณแม่ไปแบบนี้นะคะ ลูกสาวของครูจุลทั้งสองคนน่ะเรียนอยู่ที่ประเทศอังกฤษครูจุลก็เคยที่จะคิดว่าจะย้ายลูกเนี่ยกลับไปที่เมืองไทย แล้วครูจุลก็ไปดูโรงเรียนอินเตอร์ต่างๆ ในประเทศไทย ตั้งแต่ระดับทุกระดับเลยนะคะ แล้วครูจุลก็ค้นพบว่าโรงเรียนอินเตอร์บางโรงเรียนเนี่ยเขาอะไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ดี มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ยังไม่พร้อม ดังนั้นครูจุลก็เลยแนะนำคุณแม่ไปว่า อย่าส่งน้องเรียนอินเตอร์ เพราะแค่อยากได้ให้น้องได้ภาษาอังกฤษ คุณแม่จะต้องไปดูด้วยว่าโรงเรียนเนี่ยเขามี facility อะไรให้เด็กบ้าง อย่างโรงเรียนที่ครูจุลส่งลูกไปในประเทศอังกฤษเนี่ยนะคะครูจุลก็จะไปดูโรงเรียนเลยว่าผลสอบเขาเป็นยังไง แล้วก็ student destination ของเขาอะเรียนจบแล้วอะเขาไปมหาวิทยาลัยอะไรกันบ้าง ไปออกซฟอร์ดบ้างไหมไปเคมบริดจ์บ้างไหมเป็นมหาวิทยาลัยที่ดีหรือเปล่า เป็นคณะที่ดีหรือเปล่า เราดูกันลึกขนาดนั้นเลย ถ้าเกิดจะพาลูกไปโรงเรียนอินเตอร์ที่มี track record ที่ไม่ดีเนี่ยนะครูจุลมีความคิดเห็นว่าให้ลูกเนี่ยเรียนโรงเรียนไทยที่มีหลักสูตรแข็ง แล้วก็เสริมภาษาอังกฤษลูกเอาก็ได้ ก็ลองไปพิจารณาดูค่ะ รักๆค่ะ จากครูจุลบ๊ายบาย